สวัสดีครับ อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์เต็นท์รถมือสองคุณภาพคัดเกรดจังหวัดอุบลราชธานี คลิปนี้พาชม Honda Civic 1.8e Auto 2010 นางฟ้าตัวท็อป 1.8 FD ราคาแค่ 359,000 บาท ราคานี้แน่นะวิ สวยถึงสวยมากที่สุดสำหรับการออกแบบ Honda Civic FD ปี 2010 คันนี้ อาจเป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงนัก และคาดว่าอาจจะตรงกับความในใจของใครหลายคนไม่น้อย เพราะรูปทรงเหลี่ยมสันของชุดกระจังและกันชนหน้า ที่ปาดโค้งรับมุมสายตาได้อย่างละมุนละไมลงตัว เส้นสายข้างตัวรถที่ลากนำสายตาทอดยาวไปสู่ด้านท้ายทำให้ตัวรถดูสปอร์ตเพรียว แถมยังมีชุดไฟท้าย LED ทรงแปดเหลี่ยม อยู่ร่วมกับไฟเลี้ยวไฟถอยจอด ในโคมขนาดใหญ่ทรงสวยสะดุดตา ส่งผลให้ Civic ตัวนี้สวยเหนือกาลเวลาจริงๆ ด้านการออกแบบภายในก็ไม่น้อยหน้า โทนสีดำสปอร์ตเร้าใจ ยังคงใช้ได้ในทุกยุคสมัยของการออกแบบ คอกพิทเอียงเข้าหาคนขับ สะดวกในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ หน้าปัดดีไซน์ทรงอวกาศล้ำๆ ก็ดูสะดุดตาไม่น้อย มาพร้อมกับฟังก์ชันใช้งานอย่างหลากหลาย เช่น ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ Cruise Control และ Audio Control บนพวงมาลัย CD MP3 6 ลำโพง พื้นที่ภายในกว้างขวาง ล้ำสมัยไม่แพ้การออกแบบภายนอก ส่วนสมรรถนะก็ต้องบอกว่าเหลือๆสำหรับเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 140 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 174 นิวตันเมตรที่ 4,300 รอบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด ให้กำลังเหลือเฟือ มาพร้อมกับความประหยัดซึ่งรุ่นนี้รองรับน้ำมัน E20 แล้ว ส่วนจะให้หาจุดหักคะแนน ส่วนตัวก็คงมองที่เรื่องของวิสัยทัศน์ในการขับขี่ เพราะที่นั่งที่จมลงไปต่ำกว่าคอนโซลด้านหน้าทำให้วิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่ดูไม่ปลอดโปร่งนั่นเอง แต่ถึงอย่างไรแล้วก็คงไม่ใช่ปัญหานักสำหรับคนรัก Honda Civic FD และยิ่งเมื่อกาลเวลาผ่านไป Honda Civic FD มือ 2 ที่คุณสามารถจับจองได้ในราคาหลักแสนต้นๆ ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว กับคันนี้ไมล์แท้ใช้น้อยๆเพียง 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สภาพที่ต้องบอกว่านางฟ้าตัวท็อป เพราะใกล้เคียงที่สุดแล้วกับคำว่า 100% น้องๆรถที่ออกจากศูนย์ สีขาวภายนอกเนียนตา ยางใหม่ป้ายแดง4เส้นเต็มร้อยไม่หัก ออปชั่นภายในไม่หัก เครื่องเกียร์โครงสร้างเดิมโรงงานก็ไม่หัก สภาพนี้เรียกได้ว่าพลาดแล้วรออีกนาน กับราคาที่เราจัดให้เพียง 359,000 บาท ดาวน์วันนี้ 0 บาท ผ่อนเดือนละ 7,736 บาท นาน 72 เดือน หรือจะเลือกเป็น 84 เดือนก็จัดได้ไม่มีปัญหา ซื้อวันนี้ถึงสิ้นปี รับฟรีบัตรเติมน้ำมัน 5,000 บาท ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดโอน ฟรีประกันภัย อ๊อด อ๊อด ออโต้คาร์คัดทุกคัน รับประกันดีเยี่ยม